สวัสดีครับพบกับผมในสาระ Gamer นะครับ วันนี้อยู่กับผม อ่ะวันนี้จะมาสอน trick เล็กๆ น้อยๆ ในการเล่นเกม Dead by daylight ในฝั่ง Survival กันนะครับ ก็คือเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าฆาตกรเนี่ยมันมีหน้าที่ที่จะไล่ล่าพวกเราไม่ให้ออกไปจากเขตอาณาเขตของมันนะฮะ แล้ววิธีการฆ่าของมันเนี่ยมีอยู่แค่ สองวิธีก็คือเอาเราไปแขวนซะ เอ๊ะจริงๆมีสามนะ เอาไปแขวนปล่อยเรานอนตายหรือจะเหยียบหลังเราก็ได้นั่นคือต้องใช้ offering โมริถูกไหมฮะ แล้วส่วนฆาตกรที่เขาเรียกว่า ไม่ใช้โมลิแล้วก็ไม่ปล่อยเรานอนเนี่ยก็คือมันแบกเราไปแขวนเสาใช่ไหมฮะ จังหวะที่แบกแน่นอนว่า Survival ก็ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดนะฮะก็คือต้องกด เอ ดี หรือซ้ายขวาของเรานั่นเองกดดิ้นไปครับเพื่อให้หลุดจากฆาตกร ซึ่งแน่นอนว่าปวดนิ้ว ทุกคนต้องปวดนิ้วกันอย่างแน่นอน เพราะหลอดมันไม่ได้สั้นๆนะนี่หลอดมันยาวมากเลยนะนี่ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมีวิธี ผมมีวิธีที่จะทำให้เราหมดปัญหาการเมื่อยนิ้วอีกต่อไปเลยครับผม นั่นคือ มาโครครับผม นะ อันนี้เป็น trick ที่เขาเรียกว่าใช้ได้เฉพาะคนที่ใช้เมาส์ gaming gear นะฮะที่มีมาโครเราสามารถตั้งได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งกันก่อนอื่นเลยปุ๊บ เราก็ต้องเข้าที่ อ่า ซอฟต์แวร์ของเรานะครับ ซอฟต์แวร์ของผมใช้ Logitech นะฮะ ผมจะมาสอนตั้งค่ามาโคร คือเนี่ยไอ้พวกปุ่มพวกนี้นะจะเป็นปุ่มมาโครทั้งหลายถูกไหมครับนะฮะ ผมตั้งที่ตรงนี้ครับนี่ผมตั้งชื่อกากางโง่เลย เอ ดี ครับผมนะเดี๋ยวจะดูกันปุ๊บ การตั้งค่าของผมง่ายๆครับ ตอนแรกกดคลิกขวาครับ แล้วก็กด edit นะ ปุ๊บเข้ามา แล้วก็เลือกที่นี่เลย multi click นะครับปุ๊บนั่นเราก็มาตั้งตอนแรกครับ คือเอาเอาใหม่เลยนะ คือตอนแรกมันจะไม่มีอะไรเลยครับ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ อ่า ตรงนี้จะเป็นยี่สิบห้าอุ้ย fuck โทษโทษครับ โทษครับ อ่า ตรงนี้มันจะเป็นยี่สิบห้าใช่ไหมครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ้าว fuck you ละ ยี่สิบห้าเออ แล้วตรงนี้ก็เป็น นี่นี่คือปกติของมันนะครับ นะ วิธีตั้งก็คือตอนแรกเนี่ย ตอนแรกเราเข้ามาใช่ไหมครับ โอเค มันจะกดไม่ได้ นะครับ มันจะกดไม่ได้ คือ เราจะมีวิธีครับสำหรับคนที่ใช้ Logitech คลิปนี้ก็จะง่ายมากครับ ก็คือกด กดเมื่อกี้กดที่ start ครับ แล้วก็กด เอ ดี ไปนะฮะ อ่า A D A D ง่ายๆครับผมเอาแค่ สองเซตนี้พอ อ่ะสามเซตก็ได้อ่ะ A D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  ให้มันไปเป็นคู่นะครับ อย่าเป็น อย่าเป็น A D A D แล้วลงท้ายด้วย A นะ มันจะไปกดทับกันนะพังนะครับ ต้องกด A D A D A D ลงท้ายด้วย D ครับ แล้วก็มันเริ่ม เดี๋ยวมันจะวกกลับมา A ใหม่ครับ นะครับ เสร็จปุ๊บ นะ เสร็จปุ๊บ เราก็ติ๊ก เช่นนี้ คือหยุดไว้ครับผม แล้วก็มาคลิกนี่เลย นะครับ insert delay จัดไปครับ เว้นนะครับ อย่ากดตรงนี้ เราจะกดแค่ระหว่าง ปุ่ม A กับปุ่ม D เท่านั้นครับ นะ แค่นี้ครับ นะ ใส่ delay ลงไปครับ จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ นี่ โอเค มันจะเว้นช่องเป็นแบบนี้นะ เห็นใช่ไหมครับ นี่อย่างนี้เลย นะครับ ปึ๊บ ทีนี้ เรามาใส่กันเลย ความเร็วที่เสถียรที่ผมลองมาก็อันนี้นะครับ น่าจะเป็นความเร็วที่เร็วแล้วก็เสถียรคือกด double click ไปครับ แล้วกดหนึ่งศูนย์ นะครับ หนึ่งศูนย์ครับ ให้เหมือนกันทั้งหมดเลยครับ นี่โอเค มันก็จะเป็น นะครับ วิดีเลย์ของมันนะครับ เสี้ยววิเองฮะ นะครับผม แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ครับ นี่เลื่อนที่สองไป แล้วเราก็ปรับเป็นศูนย์ครับ กดโอเค แล้วก็มากดที่ตรงนี้ครับ กด save นะครับ นะ เราทดลองได้ กดตรงนี้ แล้วเราก็กดปุ่มที่เราเซตเอาไว้นี่ จะแบบพุ่งมาเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปลองในเกมกันให้ดูนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วถือโอกาสเล่น Survival ให้ดูเลยแล้วกันนะ อ๋อ แหลกเล็กน้อยนะครับ โอเค โดนละหนึ่ง ทำไมไวจัง ไวจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ หาเครื่องปั่นไฟก่อนครับ วิ่งเลยละกัน วิ่งหาแม่งเลยตรงนี้ก่อนเลย ไปละหนึ่ง อย่างน้อยเดี๋ยวผมจะทำประโยชน์โดยการปั่นไฟสักเครื่องสองเครื่องครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปมอบมันนะครับ เพราะว่าเราจะมาทดสอบกันว่าปุ่มที่เราเซตมาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะมาเซตให้ดูกันนะ โอ้ยอยากไปช่วยเพื่อนจัง เดี๋ยวขอทำประโยชน์อีกนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปวิ่งไปตายเล่นๆกันนะครับ มาแรงรถไม่เป็นไรครับ มาแล้วนะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เฮ้ย เพื่อนไปช่วยสิ ทำไมไม่มีใครไปช่วยเลย คือมันวิ่งมาทางนี้แล้วนะ นั่นแหละ จังหวะนี้แหละครับ จังหวะนี้แหละครับ ไปแล้ว ช่วยเพื่อนก่อน ช่วยเพื่อนก่อน ฮึบ อื้อไปเพื่อน วิ่ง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  มึงวิ่งไปทางนั้นทำไมล่ะเพื่อนเอ้ย ดีจังเลย ช่วยแล้ววิ่งไปหามันอีกนะครับผม เอาสิ ดูสิ เรียบร้อยเลยเป็นไงล่ะ โถ่เอ้ย เจ้าเพื่อน ไม่นะ มันมาทางผมแล้วเนี่ย อ๋อ มันไม่มาทางผมนะ อ๋อ มันวิ่งไปไหน อย่าบอกนะว่าข้างล่างเป็นชั้นใต้ดิน นั่นแหละครับ ปั่นไฟไปเลยครับ เดี๋ยวผมช่วยปั่นไฟอีกเครื่องหนึ่งเฮ้ย อ๋อ ใต้ดินไม่มี ปั่นแม่งตรงนี้เลยครับ ดูซิว่านายจะวิ่งมาแถวนี้เปล่า เดี๋ยวรอให้ไปช่วยเพื่อน เฮ้ยมันอีกแล้วมันปล่อยอีกแล้วครับ ผมจะต้องช่วยเพื่อนให้ได้ โอ้ไม่นะ เฮ้ยทำไมทำอย่างนี้เราเราจะมาช่วยนายอยู่แล้วนะ โธ่ ช่วยทันอยู่แล้วเพื่อนเป็นอะไรอ่ะทำไมอยู่ดีถึงล้มลงไปนอนแบบนั้นล่ะ เอ๊ะ ท้าทายอำนาจมืดเกินไปแล้วแต่ท้าทายอำนาจมืดเกินไปแล้วเฮ้ยเพื่อนกระโดดเข้าไปดิกระโดดเข้าไปสิเดี๋ยวผมล่อไว้ให้มึงไปปั่นไฟเลย ไปปั่นไฟสิอย่าอย่ามาจุงตรงนี้มันจุงได้ทีละคนเฮ้ย อ้าวนั่นไง ไม่เป็นไง โธ่ โธ่แล้วมาแย่งกันอีกแล้วไงอ่ะ โอ้ยกูโดนนะดิกูโดนนะดิ ออกมาอย่างนี้กูว่าโดนดิ นั่นไงเรียบร้อยว่าแล้ว มาเลยไอ้ผี โถ่เกือบแล้วไม่นะไม่นะจอนโอ้ไม่นะโอ้ไม่ ไม่นะ motherfucker motherfucker วิ่งครับ เฮ้ยไม่มีไม้เลยเหรอ แถวนี้มีไม้หน่อยสิ ไม้ขอไม้หน่อยเจอแล้วครับ ดูซิว่าจะทันหรือเปล่า นี่ไงผลักไม้ไว้ก่อนเลยอันตราย นี่ไงโอ้ ไม่ไม่อย่า อย่าพึ่ง เราจะคานไปให้ไกลก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าปุ่มที่เราเซตมาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะ มาก็มอบๆไปครับเมื่อกี้ผมวิ่งมาก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าวิ่งมาแล้วผลักไปเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้า นะครับมันต้องยืนมันต้องอย่ากดวิ่งนะครับเวลาวิ่งไปแล้วผลักเมื่อกี้ผมก็พลาดด้วยแหละดูซิ ว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่าครับกดนะครับ โอเคนี่ครับเป็นไงครับ อ้าวเราโดนแขวนเร็วซะแล้วเออแต่ก็ใช้ดูนะครับคือมันกดได้ครับ นะครับ ในจังหวะนี้ นะก็คือมันกดได้ครับ เราจะได้ไม่ต้องเมื่อยนิ้วต่อไป นะครับ สามารถดิ้นได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องกด เอ ดี ย้ำๆจนปวดนิ้วนะครับเสี่ยงคีย์บอร์ดเจ๊งอีกนะ ก็ปุ่มเดียวครับกดเลยกดค้างไว้นะครับก็จะช่วยได้ นะไม่ต้องเมื่อยนิ้วอีกต่อไป เอก็เป็น อะไรเล็กๆน้อยๆนะครับมาให้ดูกันนะครับ นะครับผม โอ้เพื่อนขอบคุณมากเลยที่มาช่วยเราเนะ่ะ โอ้ยมันมาแล้วไปที่จุงด่วนเลยครับไปที่จุงด่วนเลยครับไปที่จุงด่วนเลยครับ มาแล้วฉันมาแล้วที่จุง ที่ฉันรัก มาเลยครับเจ้าผี โอ้โหหิวให้กันตรงนี้เลยนะครับ นะครับรู้สึกว่ามันจะหาเราไม่เจอ โอเค thank you เพื่อนนึกว่าจะตายซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะลองอีกทีครับเดี๋ยวก่อนอื่นต้องทำประโยชน์ก่อนโดยการปั่นไฟเสร็จนะครับเพื่อนจะได้เปิดประตูเรารอดกันไปได้นะครับ นะคลิปนี้ผมจะยอมเป็นเป็นศพ คลิปนี้ผมจะยอมเป็นศพ ให้มันจัดการนะครับวิ่งไปเพื่อนเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เรียบร้อยหนึ่งแผลแล้วครับ หลบไปได้ไหม ฉันต้องการพื้นที่ ต้องการพื้นที่ในการจุกโอ้เพื่อน โอ้เพื่อนหลบหน่อยเพื่อนหลบหน่อย โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วครับ อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยมันไม่เอาเลยเว้ย โอเคนะครับ เรายืนมุมมุมตรงนี้ไว้นะครับว่ามันอยู่นู่นนะ เราจะทำหน้าที่ล่อเหยื่อไว้ครับให้เพื่อนไปปั่นไฟ ไปปั่นไฟสิลูกมาทำอะไรกันเหรอลูกไปปั่นไฟลูก ไปปั่นไฟกันหน่อยสิ เลือดตกเออเจ็บอ้าว อยู่ตรงนี้สองคนไม่ดีนะไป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 โดดโดด เร็วทำไมไม่โดด <laughs> ไม่ไม่นะครับไม่ผมว่าผมไม่รอดนะครับ จังหวะนี้ ไม่น่ารอด หรือรอดโอ้ยรอดด้วยครับจังหวะนี้ ยังไงดี มันมันยังด้อมด้อมมองมอง มันยังด้อมด้อมมองมองมันมาหยิบเพื่อนเรา มันมาหยิบเพื่อนเราเราอุตส่าห์ล่อให้แล้วอ่ะ เอ้ยไม่นะ เฮ้ยนี่ไงมีกล่องพยาบาลโถเอ้ย เดี๋ยวขอฮิวตัวเองแป๊บครับ ทำไมเป็นสีแดงอ่ะ อ๋อเออใช่ต้องเป็นสีแดงอยู่แล้วล่ะงงอะไรเนี่ยกู นั่นแหละเพื่อนทำได้ดีเดี๋ยวฉันไปเปิดประตูให้นะแล้วเดี๋ยวฉันจะไปช่วยนะ เดี๋ยวฉันจะไปช่วยนะสักครู่นะ ขอเปิดประตูก่อนนะ ฉันจะไปช่วยนะอย่าดิ้นสิ ดิ้นอย่าดิ้นแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเราจะยอมตายให้ เธออย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ มาแล้วเราจะต้องเป็นพระเอก ในวีคนี้นี่แน่ ปามาสตันให้มันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ จะวิ่งไปช่วยเพื่อนแล้วครับ ผมจะไปช่วยเพื่อนแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายสุดๆ โอ้ย มันเฝ้าแบบไม่ไปไหนเลยครับ จังหวะนี้แหละครับ โอ้โห นิดเดียว <laughs> อีกปิ่มเดียวนะครับ เราจะมาลองกดปุ่มกัน กดเลย นั่นแหละครับ นี่ครับ เรียบร้อย นะครับ จริงๆแล้วมันมันกดได้ครับ แต่คือเวลาผมอัดคลิปอ่ะ มันจะกระตุกนิดหน่อยฮะนะครับ มันจะกระตุกนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปอ่ะถ้าอาจจะแบบว่า เอ้ย มันยังกระตุกอยู่อ่ะ ก็ลองเอาไปปรับครับ เอาไปปรับได้นะครับ เป็น สิบสอง สิบสาม สิบหก สิบแปด ก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าผมแนะนำที่ สิบ ครับนะฮะ ลองดูที่ สิบ ก่อนนะครับ นะครับ ถ้าไม่ได้ก็ลองปรับครับ ปรับเพิ่มลดแล้วแต่แล้วแต่สะดวกครับ แล้วว่าแต่ว่านะเครื่องใครมันแหลกน้อยแหลกมากอะไรก็แล้วแต่เครื่องเวลาผมอัดวิดีโอเนี่ย มันจะกระตุกนิดหน่อยนะครับ มันก็เลยทำให้เวลาผมกดค้างเนี่ยมันจะนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันกดได้ครับนะครับ ก็ลองลองกันดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็มาบอกกันด้วยครับ คอมเมนต์ไว้นะครับ มาบอกกันนะนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝั่งของฆาตกรเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมรู้ทริคอะไรดีๆ อะไรใหม่ๆนี่ เดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตให้ดูกันนะครับผม ส่วนวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ